จับตาไรอัลเจ้าชายลูกทุ่งคนต่อไปหรือไม่ หลังจากที่ประสบความสำเร็จในการแข่งขันร้องเพลงในรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคจนสามารถคว้าแชมป์สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของรายการแข่งขันร้องเพลงถึง200สมัยมาแล้วนั้นไรอัลกาจบัณฑิตจำปาสินเด็กหนุ่มวัย 19 ปีจากกรุงเทพมหานครที่มาพร้อมกับความสามารถในการร้องเพลงและอื่นๆมากมายและการฝึกฝนการเก็บรายละเอียดเพลงทุกเพลงที่นำมาแข่งขันเพื่อพิชิตใจคณะกรรมการและเอาชนะผู้ท้าชิงได้นั้นต้องใช้เวลาการฝึกฝนอย่างตั้งใจล่าสุดไรอัลกาจบัณฑิตยังได้เป็นศิลปินเต็มตัวภายใต้สังกัดค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดอีกด้วยโดยมีผลงานเพลงที่มีชื่อว่ารักเก่าข้างกองฟางเดิมทีต้นฉบับเพลงนี้เป็นของชัชชัยชัชวาลซึ่งเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องหนึ่งโดยเพลงดังกล่าวไรอัลได้ถ่ายทอดอารมณ์เพลงออกมาได้ดีมากๆทั้งการเก็บรายละเอียดของการร้องลูกเอื้อนต่างๆจนทำให้แม่ๆแฟนคลับประทับใจเป็นอย่างมากนอกจากการตั้งฉายาให้ว่าลูกชายแห่งชาติแล้วบางส่วนบอกว่าควรได้รับฉายาเจ้าชายลูกทุ่งคนต่อไปหรือไม่โดยก่อนหน้านี้ศิลปินชื่อดังขวัญใจมหาชนอย่างก็อตจักรพันธ์เคยได้รับฉายาดังกล่าวไปแล้วนั้นแต่ถึงอย่างไรก็ตามไรอัลก็คงเป็นศิลปินที่ได้ขึ้นชื่อว่าสร้างปรากฏการณ์ครองแชมป์มาแล้วถึง200สมัยแถมณเวลานี้ยังมีงานแสดงคอนเสิร์ตต่างๆเข้ามามากมายเป็นกระแสไรอัล fever กันเลยทีเดียวล่าสุดเพลงรักเก่าข้างกองฟางทะลุ 1,400,000 วิวภายใน 7 วันเท่านั้นแถมยังติดเทรนด์ในมาแรงบน YouTube ต่อเนื่องกันอีกด้วยนับว่าเป็นเพลงลูกทุ่งแท้ๆที่เด็กรุ่นใหม่อย่างไรอัลได้ถ่ายทอดอารมณ์เพลงออกมาสู่สายตาของคุณผู้ฟังได้เป็นอย่างมากจนไม่มีที่ติจริงๆสำหรับเพลงรักเก่าข้างกองฟางเป็นผลงานเพลงของชัดชัยชัชวาลเคยร้องเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องหนึ่งก่อนที่หม่ำจกมกผู้บริหารค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดนำมาให้ไรอัลได้ถ่ายทอดอารมณ์เพลงส่วนใน part ของ MV นั้นก็ได้ซีศิวัฒน์และเอมี่กลิ่นประทุมมานำแสดง MV ลูกทุ่งเป็นครั้งแรกด้วย นอกจากยอดวิวที่พุ่งสูงแล้วเพลงรักเก่าข้างกองฟางก็มาพร้อมกับคอมเมนต์ล้นหลามจากแฟนๆซึ่งส่วนใหญ่คอมเมนต์ชื่นชมว่าไรอัลเป็นนักร้องลูกทุ่งภาคกลางรุ่นใหม่ที่หาฟังได้ยากในปัจจุบันด้วยแต่ในเวอร์ชันนี้ไรอัลก็สามารถถ่ายทอดอารมณ์เพลงออกมาได้ดีมากโดยน้ำเสียงลีลาการร้องที่ลงตัวสุดๆคงปฏิเสธไม่ได้ว่าทำไมถึงมีแฟนคลับชื่นชอบมากขนาดนี้ลุ้นกันต่อไปว่าเพลงนี้จะทะยานสู่2ล้านวิวในเวลากี่วันโดยไรอัลปัจจุบันเป็นศิลปินวัย 19 ปีซึ่งก่อนจะเข้าร่วมแข่งขันรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคไรอัลได้ร่วมแข่งขันร้องเพลงมาตั้งแต่อายุ 13 ปีอย่างในรายการมาสเตอร์คีย์เวทีแจ้งเกิดลูกทุ่งน็อกเอาท์และเปิดเผยในรายการคอนเทนต์พิเศษทางช่อง Workpoint Official ว่าตัวเองนั้นได้แข่งขันมาหลายรายการและก็รับรางวัลถ้วยรางวัลหลายเวทีซึ่งสมัยเรียนมัธยมไรอัลได้เคยแข่งขันรายการศึกวันดวลเพลงนักสู้ลูกทุ่งในปีพ.ศ. 2561 ด้วยหลังจากนั้นในปีพ.ศ.
2563 ไรอัลได้แข่งขันรายการดวลเพลงชิงทุนสู้ภัยโควิด -19 สมัยเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบางกะปิ โดยในรายการเขาได้เปิดเผยว่าตัวเองนั้นได้ลดน้ำหนักปรับลุคจนมีผลต่อการร้องเพลง และช่วงโควิด -19 คุณแม่เขาต้องตกงานหลังบริษัทที่อยู่ปิดตัว ส่วนคุณพ่อที่เป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างก็ต้องทำงานหนักเพิ่มขึ้น จนไรอัลได้ตัดสินใจมาแข่งขันร้องเพลงแบบจริงจัง และล่าสุดไรอัลกาจบัณฑิตได้เป็นศิลปินเต็มตัวกับค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ด เป็นดาวดวงใหม่ที่กำลังเปล่งประกายแสงให้แฟนเพลงที่มีหัวใจเป็นลูกทุ่งได้ติดตามกันนั่นเอง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ